2 3 4 วันที่ผ่านมา ก็เป็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นมาที่ ทำให้เกิดเป็นความตกใจ และวิตก กังวลขึ้นมาต่อพวกเราชาวไทยทั่วไป ทุกหย่อมหญ้า นั่นก็คือการได้ข่าวของการประชวร ของพระองค์ภา ซึ่งประชวรอย่างกระทันหัน ด้วยอุบัติเหตุอย่างคาดไม่ถึงคิดไม่ถึง แต่ในฐานะที่พวกเราชาวไทยได้รับความร่มเย็น ได้รับความอบอุ่น อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี้ ก็ด้วยบารมีแห่ง พระมหากษัตริย์ไทยของเราทุกๆพระองค์ ได้พากันรักษา ด้วยการสละเลือดเนื้อ เพื่อแผ่นดินไทยมา จนมีความมั่นคงอยู่ในทุกวันนี้ ก็เพราะพวกเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ค้ำชูอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ ซึ่งพระองค์ภา ก็ได้ทรงพระประชวร อย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้ว แต่พวกเราก็ไม่ใช่หมอเราก็ไม่ใช่พยาบาล ที่จะไปช่วยกันดูแลรักษาพระองค์ท่าน แต่ก็ด้วยความกตัญญูกตเวที ที่มีอยู่ในหัวจิตหัวใจของพวกเราชาวไทยทั่วไป พวกเราก็ได้น้อมเอา พลังจิตใจของพวกเรานั่นแหละรวมเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เจริญพุทธมนต์ แล้วก็สั่งสมคุณงามความดีสร้างความดีทั้งหลาย เพื่อให้เป็นบารมีไปคุ้มครองปกปักรักษา พระองค์ภา ให้หายจากประชวร โดยเร็วแล้วก็กลับฟื้นมามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเป็นมิ่งฝันของพวกเราชาวไทยต่อไป เมื่อพวกเราชาวไทย ทุกคน พากันส่งกระแสจิต และด้วยพลังอานุภาพ ของพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และอานุภาพ แห่งพุทธมนต์ทั้งหลายที่พวกเรา ได้พากันสวดพากันเจริญ แล้วก็น้อม นำไปบูชา ถวายเป็นพระราชกุศล ให้แก่พระองค์ภา แล้วก็พากันอุทิศบุญกุศล ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ของพระองค์ภา หากแม้มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดก็ตาม ที่พระองค์ภาได้ อาจจะเคยประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกินสร้าง ไว้ในหมู่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้น จงได้อโหสิกรรม ทั้งหลายให้แก่พระองค์ภาด้วย แล้วด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้สร้างและได้อุทิศ ไปให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้นขอให้ท่านเป็นผู้ได้เสวยผลบุญ ทั้งหลายที่พวกเราได้พากัน สร้างและอุทิศไปแล้วหากท่านได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านได้สุขอยู่ก็ขอให้เป็นสุขเป็นสุขยิ่งๆขึ้นไป แล้วขอให้บารมีธรรม บารมีแห่งคุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราชาวไทยทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญไว้แล้ว ขอจงได้มาคุ้มครองปกปักรักษา พระองค์ภาและปัดเป่า ไป โรคภัยไข้เจ็บ อาการ เวทนาที่ครอบงำพระองค์ภา ให้หลุดไปหมดสิ้นให้หายไปหมดสิ้น ให้กลับมา เป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทย สืบต่อไปอีกยาวนาน ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญตลอดไป ให้พวกเรา พากัน ระลึกน้อมจิตน้อมใจอย่างนั้น ก็จะเป็นมงคลสำหรับพวกเราด้วยเพราะได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมจิตน้อมใจ ดังที่กล่าวมา ก็เชื่อเถอะว่าปาฏิหาริย์มีจริง พลังอานุภาพ ดังที่กล่าวมานี้มีจริง และให้พวกเราเชื่อมั่น ในอานุภาพทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นพลัง เพิ่มพูนขึ้นในการคุ้มครองปกปักรักษา พระองค์ภา ให้หายจากพระประชวรในครั้งนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ วันนี้ พวกเรามีโอกาสมา แสดงออก ถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเรา <coughs> พวกเราต้องยอมรับว่า แผ่นดินไทยของเรานี้ <coughs> ได้รับความสงบสุข พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอย่างอบอุ่นมา เรียกว่าประเทศไทยนี่ เป็นประเทศที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ดังในมงคลสูตร38ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ในมงคลสูตรอันหนึ่งว่า ปฏิโลปเตสวาโซจะ เอตัมมังคลุมตมัง การเกิดการอยู่ในประเทศวิเศษสมเป็นมงคลในสูงสุด เพราะนั้นเราพิจารณาดู เราหลายหลายท่านหลายๆคนอยู่ในที่นี้ เราก็คงเคยไปต่างประเทศหลายๆประเทศมาแล้ว เราก็ลองมาเปรียบเทียบดูกับประเทศไทยดูที่เราเกิดเรามีโอกาสอยู่เติบโตมาในประเทศไทยนี้ ว่าที่ไหนมีความอุดมสมบูรณ์ มีความร่มเย็นเป็นสุข ได้เท่าประเทศไทยของเราแห่งนี้ ภัยธรรมชาติอะไรต่ออะไรที่อื่นเขามากมายไก่กองแต่ของเราก็แทบจะไม่มี ความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในป่ามีต้นไม้ ไม่ได้เพื่ออะไรให้ได้กรองอากาศได้รับความร่มรื่นร่มเย็น อะไรต่างๆมากมายไก่กอง พิจารณาดูว่าแผ่นดินไทยเรานี้เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์สงบสุขร่มเย็นที่สุด แม้ประเทศอื่นๆที่เราเห็นในความเจริญในด้านวัตถุ จะมีตึกสูงอะไรมากมายไก่กองอะไรขนาดไหนก็ตาม แต่คนที่ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้เท่าครึ่งของประเทศไทยเรา ที่ประเทศไทยเราได้อย่างนี้ก็เพราะว่าบุพกษัตริย์ ตั้งแต่โบราณของพวกเราที่ผ่านมา ท่านได้ สละเลือดเนื้อ ทาแผ่นดิน รักษาแผ่นดินเลือกแผ่นดิน จนเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงเป็นประเทศไทยเรา มาทุกวันนี้ และสถาบันกษัตริย์ ก็ยังสืบต่อมาด้วยการทนุบำรุง ดูแล อาณาประชาราษฎร์ ของพระองค์ให้ได้รับความ ร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ ในการเลี้ยงชีวิตในความเป็นอยู่ เพราะฉะนั้น ใน ประเทศของเรานี่ มั่นคงยั่งยืนและมีความสงบสุขมาอย่างนี้ เราก็ต้องยอมรับว่าที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นหลัก อยู่ในประเทศของพวกเรา และเราก็มีพุทธศาสนา เป็นศาสนาหลักในประเทศของเรา เรามีต้นแบบ ในการดำเนินชีวิต ในการทำหน้าที่ ต่างๆทั้งหลาย จากสถาบันพระมหากษัตริย์ เรามีต้นแบบ ในการรักษาจิตใจ ดูแลจิตใจอบรมจิตใจของเรา ด้วยพุทธศาสนา เพราะนั้นประเทศของพวกเรานี้จึงเป็นปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริง แต่ในขณะนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ในหมู่ชาวไทยเรา ว่าได้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยขึ้นมา ต่อทูลกระหม่อมภา ก็เรียกว่าที่พระองค์ประชวร ในครั้งนี้ก็เป็นการประชวรที่หนัก มาก ในฐานะที่พวกเรา ชาวไทยทั้งหลาย เราไม่ได้เป็นหมอเราไม่ได้เป็นพยาบาล เราไม่มีความรู้ความสามารถ ในการดูแลรักษาในส่วนนั้น แต่เราก็มีพลังจิตพลังใจของพวกเรา และเราก็มีหลักใจ อยู่ใน พุทธศาสนาเรา เรามีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพวกเรา เพราะฉะนั้นเรา ก็มีโอกาสที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ได้ในหนทางหนึ่ง โดยการพร้อมเพรียงกัน ส่งกระแสจิต ของพวกเรา ไปรวมที่ ทูลกระหม่อมภา แล้วก็ในการเจริญพุทธมนต์ แล้วก็รวมจิตรวมใจลงไปใน พุทธมนต์ที่พวกเราได้เปล่งวาจาออกไปนั้น รวมเป็นหนึ่งเดียว ส่งกระแส ความศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธมนต์นี้ ไปถึงองค์ภา แล้วก็คุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้สร้าง ไม่ว่าทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจ แล้วก็รวมเป็นหนึ่ง ไปสู่องค์ภา เป็นการถวายพระราชกุศล แด่ องค์ภาของพวกเรา เพราะนั้นเมื่อพวกเรา รวมกัน มากๆหลายๆดวงจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วจะมีพลังอย่างมหาศาลแน่นอน ที่จะส่งไปถึง องค์ภา ให้ท่าน ได้หายจากประชวร แล้วก็กลับคืนมา สู่สภาพ ความเป็นบุคคลผู้มีพลามัยที่สมบูรณ์ เพื่อที่ท่านจะได้เป็น ขวัญใจของพวกเราชาวไทย สืบต่อไปอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นในวันนี้ จุดประสงค์ของเราหลัก ก็คือ เพื่อ ทูลกระหม่อมภา เราก็จะได้มา เจริญพุทธมนต์กัน บทที่เราจะ เจริญเราจะสวดก็คือ7ตำนาน แล้วเราจะสวดรัตนปณิตสูตรเต็มสูตร พอไปถึงบทโพชังคะโพชง7นั้น เราก็จะสวด3จบ ซึ่งเป็นบทสวด เพื่อ คนป่วยหรือผู้ที่อาพาธหรือที่ผู้ประชวร อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้น จากการที่ให้ท่านผอ.สำนักพุทธ เป็นประธานเปิดกวย ในต่อหน้าพระรูป พระฉายาลักษณ์ ของ ทูลกระหม่อมภาของเราพร้อมกันแล้วเราจะคุกเข่าพร้อมกัน หลังจากเจริญพุทธมนต์แล้ว ต่อจากนี้เราจะมาภาวนา สงบจิตสงบใจของพวกเรา ทำใจของเราเองให้มีความสงบ ให้มีความตั้งมั่น แล้วก็ส่งกระแสจิตนั้น อธิษฐาน ให้บุญบารมีทั้งหลาย อันมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แห่งพุทธมนต์ที่พวกเราได้เจริญไปนี้ จงขอจงได้คุ้มครองปกปักรักษา ให้ทูลกระหม่อมองค์ภา ให้หายจากประชวรในครั้งนี้ โดยเร็ว มีความปลอดภัย ในทุกสิ่งทุกประการ แล้วก็มีสุขภาพพลานามัย กลับคืนมาสู่ความสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อเป็นมิ่งขวัญของ ปวงชนชาวไทยต่อไป ต่อจากนี้ไปพวกเราจะ ตั้งจิตตั้งใจ ทำความสงบกันสักครู่หนึ่งแล้วก็อธิษฐานจิตอธิษฐานใจของพวกเรา ให้เพื่อมีพลัง ที่จะส่งกระแสจิตนั้น ไปถึง ทูลกระหม่อม องค์ภา ของเราสืบต่อไปเอาพากันตั้งใจทำความสงบกันแน่ เอาละพอประมาณละ วันนี้ พวกเราก็ได้ มีโอกาสที่แสดงออกถึง ความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่ง เป็นหลัก ใจของประชาชนชาวไทยมาแล้วอย่างยาวนานแสนนานแล้วก็ยังจะ มั่นคงยั่งยืนตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ได้กระทำในสิ่งที่ เป็นมงคลอย่างยิ่ง สำหรับชีวิตของพวกเราเอง เพราะความ มีความกตัญญูกตเวทีอยู่ในบุคคลผู้ใดก็ตาม ความกตัญญูกตเวทีนั่นแหละ จะหนุนส่งให้บุคคลผู้นั้น มีชีวิต ที่ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปแน่นอน และในวันพรุ่งนี้ ก็ทุ่มตรง เราก็จะมาร่วมพร้อมกัน เจริญพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศล แต่ทูลกระหม่อมภา แล้วก็รวมพลังจิตพลังใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อจะ ให้องค์ภานั้น หายจากประชวร กลับคืนมาสู่ ความแข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปเอาวันนี้เราจะยุติแต่เพียงเท่านี้เนาะ ยุติแล้วนะ